ประเมินความรู้สึกคนไข้ความรู้สึกตัวของคนไข้
ใช่คนไข้ไม่รู้สึกตัวไม่หือไม่อือไม่ตอบสนองให้ทำการ
เรียกทีม
เรียก
ขอความ
อี เอส อีเมอร์ขอความช่วยเหลือครับ
ค่ะ ค่ะขอร้อยอีเมอร์ขอ defib ไปเลยอันนี้สมมุติฟิลอยู่ในโรงพยาบาลที่เดียวถ้าอยู่ข้างนอกก็เป็น
ครับ
เบอร์อะไร
หนึ่งหกหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
แล้วขอเครื่อง เอ อี ดีนะคะแต่อันนี้ฟิลในนี้พูดเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือมา
เอดี
คำชีพจร
BLS Survey นะคะคลำชีพจรอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่เกิน ห้าถึงสิบ วินาทีคลำไม่ได้ ไม่มีชีพจร start CPR เลย ตำแหน่งที่ทำการกดนวดหัวใจคือ
ระดับ
จากตรง
ก็
ที่ซอยอะครับ
อ่าโอเคเขาเรียกว่ากึ่งกลางกระดูกหน้าอกส่วนล่างนะคะเดี๋ยวจะสอนวิธีวัดอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าบางคนว่าเอาแนวผ่าเส้นกลางหน้าอกก็ไม่ใช่ตำแหน่ง lower half ซะทีเดียวนะคะ lower half มันอยู่พาดล่างนิดนึงนะคะ อ่า ถ้าในการที่จะกดหน้าอกคือ
มือประสานกัน
มือมือข้างถนัดลงไปก่อนมือข้างไม่ถนัดทับข้างบนไหล่ตั้งฉากกับ ไซฟอยคนไข้กึ่งกลางหน้าอกคนไข้นะคะ แล้วก็หลังนี่ก็คือเหยียดตรงใช้เอวเป็นจุดหมุน ไม่ใช่ไหล่เป็นจุดหมุนนะคะอันนี้คือท่าเนาะกดลงตรงๆความเร็วในการกดคือกดด้วยความเร็วอัตราเร็วเท่าไหร่ต่อนาทีคะ
ร้อยถึงร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยถึงร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีด้วยความลึก
สองจุดห้านิ้วห้าถึงหกเซนติเมตร
โดยประมาณนะคะค่ะแล้วก็สิ่งที่ต้อง ห้ามลืมคือต้อง มีอะไร
คอย
fully recoil fully คือ
อ๋อฟิลิคอย ให้เชฟจับ
คือ
ทรวงอกขยายตัวอย่างเต็มที่
เต็ม
fully recoil นะคะก่อนที่จะกดในจังหวะถัดไปโดยที่มือไม่ได้เลื่อนออกจากตำแหน่งนั้นนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือ avoid hyperventilation แล้วก็ avoid disruption ก็คือหลีกเลี่ยงการช่วยหายใจเยอะเกินไปแล้วก็หลีกเลี่ยงในการขัดขวางจังหวะการปั๊มถ้าในจังหวะนั้นมันไม่มีเครื่อง เอ อี ดี มาเลยเราจะยอมขัดขวางการปั๊มได้อย่างแรกสุดคือ เอ อี ดี พร้อมใช้พร้อมใช้นั่นหมายถึงว่าแปะแผ่นเรียบร้อยละ defib มาด้วยลืมไปเลยเลยก็คือ defibrillator พร้อมถ้าคนเขาเอาเครื่องมาให้เขาสามารถติดให้ได้เขาใช้งานได้แล้วว่าพร้อมใช้เราสามารถหยุดได้ เพราะว่าในจังหวะการปั๊มถ้าไม่มี tube พี่บอกว่าสามสิบต่อสองนับเป็นหนึ่ง cycle น่ะทำไปห้า cycle ใช่ไหมคะไม่มี tube นะไม่มีท่อเลยเนี่ย ถ้ามันยังไม่ถึงแต่เครื่องพร้อมใช้เราสามารถหยุดได้แต่ถ้าใช้เครื่องเสร็จแล้วใช้เครื่องเสร็จแล้วสิ่งที่ต้องทำคือ ปั๊มต่อทันทีโดยไม่รีรอเริ่มที่หนึ่งใหม่ อ่าอันนี้คือหลักการหลักๆเลยนะคะแล้วก็ ในกรณีถ้าไปช่วยเหลือคนไข้ข้างนอก คนไข้เราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย วันนี้พี่บังคับให้ให้ใช้ Ambu เป็นก่อน แต่ว่าในกรณีถ้าเราไปช่วยข้างนอก หรือว่าเหตุการณ์นั้นเกิดในโรงพยาบาลก็จริง แต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย อนุญาตเนาะเรียกว่าอนุญาตให้ปั๊มอย่างเดียวไม่ต้องทำการช่วยหายใจ เพราะในปัจจุบันมันมีเรื่องของโรคระบาดเกิดขึ้นเนาะก็ปีนี้ก็โดนโควิด สิบเก้า ปีที่แล้วมาสอนไม่มีเรื่องโควิดใช่ไหมคะ ปีนี้มีโควิด สิบเก้า และโรคระบาดอื่นๆเนี่ยก็ไม่ต้องช่วยเลย เราไม่ต้องช่วยหายใจเลย เพราะโดยปกติธรรมชาติ มันจะมีการเฮือกหายใจน้อยๆอยู่ละ ในกรณีคนไข้ที่ CPR เราไม่ต้องการให้ออกซิเจนเยอะเกินละไม่เป็นไร Hand only CPR เป็นสิ่งที่เขากำลังส่งเสริมให้เหตุการณ์นั้นมันเป็นญาติเป็นญาติเรา คนที่เราสนิทใจที่จะเป่าปากหรืออะไรก็ว่ากันไป แต่โดยส่วนใหญ่ไม่ต้องนะคะไม่ต้องจนกว่าทีม advance จะอุปกรณ์มาให้ที่ลาก ไม่ลากละ เขาบอกว่า lower half of sternum ตรงนี้เป็นจุดที่กระดูกไหปลาร้าเรามาชนกันใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ ลงมากึ่งอย่างนี้เป็นกึ่งช่วงบนนะคะ xiphoid อยู่ตรงนี้ใช่ไหมกึ่งกลาง xiphoid ก็ตรงนี้ ส่วนครึ่งล่างก็คือนับตั้งแต่จุกลิ้นปี่ขึ้นมาจนนิ้วชนกันเนี่ย lower half of sternum ก็คือ part นี้ ซึ่งมันเป็นตำแหน่งของหัวใจห้องล่างซ้ายที่เราต้องการกดนั่นเองนะคะ ถามว่าบนได้ไหม มันไม่ effective ไง ล่างได้ไหม ไม่ได้เพราะตรงนี้คือขี้ปุ่มข้างในคือเครื่องใน แล้วเดี๋ยว
แต่
ม้ามตับไตไส้พุงแตกก็จะไปกันใหญ่นะคะอืมก็ลองทำท่าแล้วทุกคนจะงงว่าอะไรว่าพี่เจี๊ยบมันทำอะไร บางคนก็กางไปอย่างนี้ไม่ต้องกางเยอะ คือจุด landmark ของข้างล่างก็คือตั้งแต่จุดลิ้นปี่ขึ้นมาเท่านั้นเองแค่นี้นะคะ แค่นี้นะคะ มือก็วางแค่นี้เพราะเมื่อกี้ผมก็ทำถูกนะพี่สังเกตละตอนที่ผมฝึกเนาะส่วน Ambu Ambu ถ้ากรณีเราใช้ Ambu แล้วเราได้ฝึกในการใช้ Ambu มาแล้ว ถ้า hold Ambu ก็คือใช้ท่าที่เรียกว่า ซี อี เทคนิค มือ มือหัวแม่โป้งจะกดสันด้านบนของ face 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 mask นะคะ ข้างล่างจะโอบข้างล่างเพื่ออะไรเพื่อให้แมสมันกดกับหน้าคนไข้พอดี ในขณะเดียวกัน สาม นิ้วที่เหลือนี่ C นะ C สาม นิ้วที่เหลือคือสัญลักษณ์ของ E เชยกระดูกกราม mandible ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ มือผู้มือผู้ชายใหญ่ๆอย่างมือพี่เจี๊ยบไม่ค่อยมีปัญหามันใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็บีบไปโดยปกติเราจะถนัดขวาก็คือมือข้างขวาก็จะเป็นมือบีบ Ambu มือข้างซ้ายก็ hold mask มันจะได้แนบสนิท เพราะว่าถ้าเราจะใช้แมสจริง เราต้องมั่นใจว่าเรา hold mask ได้แนบสนิท แต่ถ้าเรามีแมสแต่ว่าเราไม่แน่ใจเทคนิคเราเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปยุ่มย่ามไม่ต้องไปสนใจมันเลยไม่ต้องทำแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าเป็นการสอบ เป็นการ test ในโรงพยาบาลก็เลยว่าจะให้ฝึกเลยนะคะอะลองฝึกท่าก่อนก็ได้ยังไม่ต้องปั๊ม อันนี้ลองเอาน้องจำชื่อนางมาได้
ฟันค่ะ
ซันครับ
น้องซานน้องซานลองเตะท่าในการปั๊มก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวลองเตะท่าในการใช้ Ambu
มันคือประมาณนี้ไม่รู้ว่าโกผมประมาณนี้เหมือนแนวเราในเปิ้ล
ครับใช่ ที่จริงมันก็คือ
ครับประมาณนี้
round round nipple ไหมมันจะต่ำกว่า nipple นิดนึงครับ ถ้า round nipple จริงอาจจะยังไม่ใช่
อ๋อ อืมต่ำกว่าในเปิ้ล
ถ้าบางคนอาจารย์โตมี่ไม่ได้อย่างนี้ไง
อื
อืมอืมอืม
ม
แล้วก็ถ้าบอกว่าวิธีเดิมที่เคยใช้ก็คือมันเหนือกระดูก xiphoid เออไม่ใช่เหนือจุกลิ้นปี่มาสอง finger break ไง คือตำแหน่งนี้ก็โอเคก็ได้ก็ติดต่างพอกัน
ครับ
แต่บังเอิญนี่มันเป็นหุ่นมี landmark ของมันอยู่
ครับ
องเอ่อกึ่งกลางครับ เราต้องการส้นมือส้นมืออยู่กึ่งกลางเลยใช่ครับ
กึ่งกลาง ครับ
ไม่เบ้ซ้ายเบ้ขวา ถ้าเบ้ซ้ายมันจะเกินมันจะมาโดนซี่โครง ถ้าเบ้ขวามันก็ไปโดนซี่โครงฝั่งฝั่งขวาไงเออก็ให้กึ่งจริงๆนะคะ
อืม ครับผม โอเคครับ
ซี อี
ซี อี
มือมือข้างโน้นข้างบนครับ อกข้างบนอย่างนี้เลยลูก
อ๋อโอ้อย่างนี้
นี่ครับ
โทษนะ
C เออโอเค อย่างนี้เลยครับเออ
ครับ
แล้วก็สามนิ้วอย่ากดใต้คางเรากดใต้คางตัวเองหายใจออกไหม
ไม่เอา
อืมต้องเป็นกระดูกกราม
ก็แค่
กรามเลยคือผมต้องกลางนิดนึงคือมันจะต้องเลื่อนมาตรงกระดูกกราม เออ นั่นแหละครับประมาณนั้นแล้วก็ดันขึ้น
อ๋อ โอเค
นี่ก็คือดันติดเลย
ดันตึง
ใช่ครับอืม
โอเคครับ
ค่ะ แล้วก็บีบ บีบช้าๆ เบาๆ ประมาณลูกละหนึ่งวินาทีนะคะ ไม่ต้องรีบเนาะ
ครับ
แค่นี้เออ นี่คือเทคนิคการบีบแมงมุมที่ถูกต้องเนาะจ้ะ จะร่องซ้ายร่องขวาก็ได้
โอเค
เราจะเจอเป็นสามเหลี่ยมของกล้ามเนื้อ sternocleidomastoid ไม่งอก เป็นร่องตรงนี้ไม่ว่าซ้ายว่าขวา มันจะคลำเพาคลำเพาได้ carotid artery ได้
ครับ
แค่นี้ถ้าคลำก็คือเช็คแค่นี้
อืม
ห้ามทำอย่างนี้นะคะ เห็นในวิดีโอไหมวิดีโอเห็นอยู่
ได้
เห็นวิดีโอนั้นอีกจุดหนึ่งคือคลำอย่างนี้ คือมัน เราต้องการให้ sensation ของปลายนิ้วเราสองนิ้วเนี่ยเป็นการ confirm ว่ามันสรุปมันคลำเพาได้ไม่ได้ แต่การทะแยงเนี้ยกลายเป็นว่า เส้น carotid มันผ่านแค่นิ้วเดียวไง มันก็จะไม่ make sure ไง
อืม อืมอืม
จุดประสงค์ที่ให้ลากอย่างเงี้ย เพราะว่าเราต้องการดู sense ว่ามันเป็นเพาจริงไหมนะคะให้ลากลงมาแค่เนี้ยมันก็จะเจอกล้ามเนื้อร่องตรงเนี้ยของเราอ่ะ
ครับ
คิดว่าของเรามีแค่เนี้ยมันแค่เนี้ยมันไม่ต้องลากไปไกลเลยนะคะ
ฮะ
ถ้าอย่างเงี้ยเราคลำไม่ได้ แค่นี้
ได้แค่นี้โอเคครับ
แล้วก็ใช้มือใช้มือข้างซ้ายเพราะผมถนัดขวาใช่ไหม
อ่าครับ
มือข้างนี้ดันเปิดทางเดินหายใจไว้นิดนึงนะคะ assume ว่าคนไข้ไม่มีบาดเจ็บต้นคอแล้วกัน วันนี้คือให้แค่ชิว chin lift หมดเลย แต่ถ้าคนไข้บาดเจ็บต้นคอเราจะไม่ทำอย่างนี้นะคะ อันนี้เอาตาม step ที่ว่าไม่มีปัญหาแล้วกันเนาะ หมดสตินะคะ คุณเป็นไรเนี่ยคุณ คุณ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  ช่วยด้วยค่ะ คนไข้ไม่รู้สึกตัวขอตามหมอร้อย emer และเครื่อง defib ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่มีชีพจรขอ start CPR ค่ะ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอ้ย มีอะไรอยู่ในปากเนี่ย หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ defib ยังไม่มาเหรอคะและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบยังไม่มีชีพจรนะคะ อ๋อ defib มาพอดีใช่ไหมคะ ขอขอใช้ defib ก่อนนะคะ เครื่องกำลังทำเครื่องกำลังทำการวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจกรุณาอย่าแตะต้องตัวผู้ป่วยนะคะ
Apply pads. Check connection.
ให้ทำการช็อก จะช็อกนะคะหนึ่งชั้นถอยสองคนถอยสามทุกคนถอยนะคะ ช็อกค่ะ resume CPR ต่อค่ะครั้งถึงจะมาประเมินเพาสถานการณ์คือไม่มีเพามันต้อง CPR ต่อ เดี๋ยว defib จะมา ก็หัดใช้งาน defib หมุนเป็นโหมด AED เลยนะคะ ทุกครั้งในการเราไม่ว่าที่ไหนก็ตามหรือในโรงพยาบาลถ้ามันไม่มีใครที่ expert มา หนูหมุนไปที่ AED เลย มันจะสั่ง
Apply pads.
แม้แต่เครื่องนี้มันยังสั่ง
Check connections.
เราเปิด AED ปุ๊บ มันจะสั่งว่าติด apply pad แล้วก็เช็ค connection คือมันเช็คไม่ได้ตรงนี้เพราะมันเป็นหุ่น แต่ถ้ามันเป็นหุ่นที่มัน simulator ที่มีสามารถบอกเพาได้เนี่ย มันก็จะเช็คได้ของมันนั่นแหละ แต่อันนี้มันไม่มีเนาะ ก็เลยบอกได้แค่นี้ แต่ถ้ามันเป็น simulator จริงๆว่าถ้าเป็น VF มันก็ว่าให้ช็อค shockable rhythm อะไรก็ว่ากันไปนะคะ แม้กระทั่งเครื่อง AED ที่อยู่หน้าห้องน้ำอ่ะ อันนั้นก็ AED อัตโนมัติเปิดมาปุ๊บก็คือแปะแผ่น เปิดเครื่องเนาะ เปิดฝาปุ๊บ เปิดปุ่ม on แล้วก็ติดแผ่น เดี๋ยวมันก็จะสั่งตามขั้นตอนเลย AED ที่ไหนก็เหมือนกันหมดเลยนะคะ บ้านเราเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเกือบหมดละ น่าจะใช้ง่ายขึ้น Head tilt ดันหัว Head หัวนะคะ ดันหัวไปนะคะ เพราะว่า Ambu ที่เราบีบเนี่ยมันเป็นท่า head tilt chin lift ไง ดันศีรษะขึ้นแล้วก็เชยกรามนิดนึงเป็นการเปิดทางเดินหายใจ ใช้ทำท่าเบาๆแค่นี้ไม่ต้องถึงขนาดนี้นะคะทำเบาๆแค่นี้ทำให้รู้ว่าเออ เปิดทางเดินหายใจละนะคะ เช็คสิบนาทีไม่มีจบ รอบสองตอนที่เราจะกลับมา Ambu อะรอบแรกเราเริ่มจากปั๊มใช่ไหมคะ ประเมินเพาไม่มีเพาปั๊ม ปั๊มเสร็จแล้วเราจะกลับมา Ambu ในรอบแรกนั่นแหละ เราถึงจะดูในปากว่าเฮ้ยถ้ามันมีอะไรที่สามารถเอาออกได้แค่เอาออก ถ้าเอาออกไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าถ้าเรายิ่งดันทุลังเอาออกหนึ่งเดี๋ยวถ้าเขาเกร็งขึ้นมากัดมือเราเราเจ็บสองก็คือมันจะทำให้ foreign body นั่นน่ะหลุดเข้าไปเยอะมากขึ้น โอเค เอามาเป็นอะไร
โอเคเราเข้าไปดูคนไข้ขออนุญาตย้ายตัวคนไข้นะครับ คุณครับคุณครับ คนไข้ไม่ได้สติครับ ช่วยด้วยครับ ตามหมอแล้วก็ขอรถ demer กับ defib หน่อยครับ
เดี๋ยวไปตามให้นะคะ
ขออนุญาตคลำชีพจรนะครับ คนไข้ไม่มีชีพจรนะครับ เดี๋ยวขอ start CPR นะครับ สามสี่ airway มีสิ่งแปลกปลอมนะครับ โอเค เคลียร์ครับ Defib ใกล้มาแล้วใช่ไหมครับ
ใกล้ละค่ะ ใกล้ละ
โอเค coma cycle ครับ ขอคลำเพานะครับ ยังไม่มีเพานะครับ defib ยังไม่มา เดี๋ยวขอ CPR ต่อโอเคขอบคุณครับ
มามามาละค่ะ มาละค่ะมาละค่ะ
Apply pads. Check connections.
กำลังวัดอ่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจคนไข้นะครับผม ขอกรุณาอย่าแตะต้องตัวคนไข้นะครับ
ให้ทำการช็อก
ครับ ต่อไปเดี๋ยวเครื่องจะบอกให้ทำการช็อกนะครับ ผมถอย คุณถอย ทุกคนถอยนะครับ ช็อกครับ Start อ่า resume CPR นะครับ
โอเค เยี่ยมมาก